มา พอเบรกลงมาเนี่ย คุณจะเห็นตอนต้นชั่วโมงอ่ะผมจะใช้วิชาที่ชื่อว่า เขาเรียก multiple time frame นะครับ ตอนผมเห็นแท่งเนี้ยแท่งเนี้ยต้องมีผมแน่นอนนะครับ คุณก็ไปดูครับว่าเฮ้ยตรงนี้มันเกิดอะไรขึ้น ย่อ time frame ครับ ไป time frame ที่เล็กลงกว่าเดิม เนี่ยผมก็ย่อมา ผมเห็น map ละ ผมเห็นแผนที่ละ ผมจะใช้ time frame ใหญ่ ๆ เป็นแผนที่นะครับ แล้วผมก็ตีเส้นให้เรียบร้อยเสร็จปุ๊บผมก็ค่อยๆย่อมา time frame ที่ตัวเองเทรด อาจจะไปดู เอ็ม หนึ่ง นะครับ เห็นไหมในนี้ผมเอาให้ดู เนี่ย อันนี้คืออันเมื่อกี้นะ คุณจะเห็นว่าเฮ้ยเนี่ยราคามันมีการอะไรครับ กลับเข้ามาทดสอบที่เส้น อี เอ็ม เอ สิบสี่ ละ สีฟ้าเนี่ยนะ คุณเข้าไปดูใน time frame เอ็ม สิบห้า ครับ อันนี้ของ TMGM นะครับ เนี่ย คุณเห็นไหม ใน time frame เอ็ม สิบห้า ครับ คุณจะเห็นชัดเจนแล้วว่าราคาเนี่ยมันมีการทิ้งตัวดิ่งลงมา คุณอาจจะตี trend line ตามมาด้วยก็ได้ คุณจะได้เห็นภาพชัดมากขึ้น เนี่ย เนี่ยเห็นไหมครับ มีการกลับมาทดสอบนะครับ แล้วก็กลับแล้วก็ pull back กลับมา